ขออนุญาตไปที่ทองคำสักนิดหนึ่งฮะมาดูแล้วร่วงโรยลงมาเรื่อยๆ เอ๊ะ สามพัน จะหลุดหรือเปล่าที่เราตั้งข้อสังเกตกันไว้นะครับ หลุดไม่หลุดยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปกันที่นายแพทย์กฤชรัตน์ หิรัณยศิรินะครับ ประธานกลุ่มบริษัท MTS Gold แม่ทองสุขนะครับ สวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ฟังครับ
ครับ
ครับ คุณหมอฮะ สามพัน เหรียญเนี่ยจะหลุดไหมฮะรอบนี้ครับ
ยากครับผมคิดว่าโดยภาพรวมเนี่ยน่าจะไม่หลุดเลย
ยากนะ
เพราะว่า
อืม
ข่าวตอนนี้เนี่ยการที่ราคาทองคำทำจุดต่ำสุดในสัปดาห์ที่แล้วสองจุด
ครับ
บริเวณ สามพันหนึ่งร้อยสามสิบ ประมาณช่วงต้นสัปดาห์ที่แล้ว
อือหือ
แล้วก็ สามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ในช่วงวันศุกร์
ครับ
หมายความว่าในวันศุกร์เนี่ยไม่ได้ทำจุดต่ำสุดใหม่
อืม
ส่วนหนึ่งช่วงเช้าวันนี้เนี่ยราคาทองคำดีดกลับขึ้นมาซึ่งน่าจะรับข่าวการที่ทางสหรัฐอเมริกาถูกลดเครดิตเรตติ้ง
ครับ
จากบริเวณ สาม เอ เหลือ สอง เอ หนึ่ง เนี่ย
อือหือ
ตรงนี้ทำให้ทองคำเมื่อเช้านี้ดีดขึ้นมา จาก สามพันสองร้อย เหรียญเนี่ยมาที่ สามพันสองร้อยสามสิบ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นสภาพที่เป็น ข่าวบวกกับราคาทองคำแล้วก็เชื่อว่าค่าเงินดอลลาร์ก็มีโอกาสที่จะอ่อนได้อีกในคืนนี้ ดังนั้นโดยภาพหลักตรงนี้เนี่ย ประเด็นก็น่าจะส่งเสริมให้ราคาทองคำเนี่ยอย่างน้อยที่สุดหยุดตกได้
อืม
แต่ว่าความไม่ชัดเจนของเอ่อภาวะเศรษฐกิจณขณะนี้เนี่ยแน่นอนระยะสั้นเนี่ยจะมีความผันผวนสูง
ครับ
นะครับโดยทองคำจะมีแนวรับสำคัญเลยเนี่ยที่บริเวณ สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญ
อือฮึ
ซึ่งตอนนี้ไม่ได้ทำโลต่ำกว่านี้
ครับ
หมายความว่าโอกาสที่จะหลุด สามหนึ่งห้าศูนย์ เนี่ยน่าจะยาก น่าจะยาก
อืม ครับ
นะครับ
อือฮึ
แล้วก็ทองไทยเนี่ยบริเวณ ห้าหมื่น บาทต่อบาททองคำก็น่าจะเป็นแนวรับที่สำคัญ
อืม
นะฮะ
ครับ
ในทางกลับกันเราเชื่อว่าสัญญาณการหยุดตกเริ่มมีแล้วนะครับแล้วก็มีสัญญาณของการปรับตัวในลักษณะของการกลับทิศอยู่แต่ว่าจะยืนยันได้เนี่ยต้องผ่านไปสักห้าวันทำการ
อือฮึ
นะฮะ
ครับ
เพราะว่าตอนนี้ความผันผวนในเนื้อข่าวก็มากระแทกกับราคาทองคำเนี่ย
อือฮึ
ค่อนข้างสูงอยู่ครับ
ครับครับ
ครับผมครับครับในระยะสั้นเนี่ยมันมีโอกาสไหมครับว่าที่ราคาทองคำในตลาดโลกเองเนี่ยมันจะกลับขึ้นไปที่ระดับเดิมได้อีกฮะ
เอ่อถ้าในระยะสั้นผมคิดว่ายังนะครับ
อือฮึ
ผมเชื่อว่าน่าจะรออย่างน้อยต้องอีกสักเดือนสองเดือนเพราะให้ผ่านสภาวะที่มีการต่อรองทางการค้า เก้าสิบ วันกับประเทศต่างๆก่อน
ครับ
นะฮะซึ่งตรงนี้น่าจะเป็นประเด็นที่ทำให้ราคาทองคำตอนนี้
ครับ
ถึงแม้จะหยุดตกแต่ไม่ขึ้นทันทีแต่จะเคลื่อนตัวในกรอบไซด์เวย์สักระยะหนึ่งโดยสร้างฐานบริเวณ
อืม
สามพัน หนึ่งร้อยห้าสิบ ถึง สามพันสามร้อย เหรียญก่อนครับ
ครับอืม
อืมนะครับ เอ๊ะถ้าดูจากกรอบตรงนี้ฮะคุณหมอความผันผวนแบบนี้ในเชิงของกลยุทธ์บ้างฮะช่วงระหว่างนี้โอเคมันรอไม่ได้ว่าจะให้ชัดเจนเมื่อไหร่ระหว่างนี้มันอยากจะลงทุนหรือว่าอยากจะเก็งกำไรเนี่ยกลยุทธ์ในแง่ช่วงนี้ควรจะกำหนดกะเกณฑ์อย่างไรคุณหมอฮะ
คือถ้าในระหว่างนี้เราเรียกว่าเป็นนักลงทุนระยะสั้นและเป็นนักลงทุนเก็งกำไร
อืม อืม
หนึ่งก็คือ portfolio ท่านเนี่ยต้องเข้าเร็วออกเร็วนะครับโดยมีแนวรับที่
อ่า
สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ถ้าหลุดตรงนี้ลงไปให้หนี
ครับ
นะครับหนีในที่นี้หมายความว่าให้ตัดขาดทุน
อืม
นะครับถ้ายังยืนอยู่ตรง สามพันสองร้อย ขึ้นไปได้ให้เก็งกำไรในทิศทางขาขึ้น
อ่า
ซึ่งก็ย้ำแล้วว่าในช่วงต้นเนี่ยการขึ้นมันอาจจะขึ้นเป็นกรอบไม่ไกลนะ
ครับ
บวกลบที่
อืม
หนึ่งร้อยเหรียญนะครับบวกลบที่หนึ่งร้อยเหรียญ
ครับ อืม
อันนี้ราคาแกว่งวันละร้อยเหรียญเนี่ยเห็นได้เกือบบ่อยๆ
ครับ
นะครับ
อืม
บริเวณแนวต้านหลักเนี่ยบริเวณ สามพันสามร้อย เหรียญ
อืม
น่าจะเป็นแนวต้านหลักระยะสั้น
อ่า
ระยะสั้นแต่จะขึ้นไปถึง
ครับ
สามพันห้าร้อย เหรียญซึ่งเป็นจุดสูงสุดเดิมไหมเนี่ยผมเชื่อว่าปลายปีน่าจะเห็นครับ
ครับ
ครับครับครับถ้าถ้าอย่างนี้มีคำแนะนำให้กับนักลงทุนอย่างไรดีครับบางคนอาจจะมีทองอยู่อย่างเงี้ยนะครับผมฮะ
อืมนะครับอ่า
ครับคนที่มีทองคำถืออยู่น่าจะเป็นประเภทนักลงทุนระยะยาว
ครับ
อ่า
ถ้าเป็นนักลงทุนระยะยาวที่ไม่ได้เป็นนักเก็งกำไรก็ถืออยู่เฉยๆไม่ต้องกังวลนะครับ
อ่าถือตอบ
แต่นักลงทุนระยะสั้นที่จะเข้าออกเร็วในช่วงนี้ก็เข้าตามช่วงราคาที่เป็นแนวรับแนวต้าน
ครับ อือฮึ
แล้วก็อย่าลืมว่าซอยให้เป็นไม้ย่อยๆ
อ่า
ในการเข้าออกได้เร็วก็จะสามารถทำกำไรได้ง่ายหรือเวลาที่ตัดขาดทุนก็จะได้ไม่หนักหนาสาหัสนะครับ
อ่า
ครับอ่า
อ๋อก็พูดง่ายๆคือถ้าถ้านึกถึงเราเราเรานั่งชมมวยครับคุณหมอฮะก็เหมือนกับว่างานเนี้ยแย็บถอยก่อนถูกป่ะฮะ
ใช่ใช่ยับเก็บคะแนนเพราะว่าอย่าลืมว่านักลงทุน
ออกหมัดบ่อยๆ อ่า ฮะ
หรือนักเก็งกำไรระยะสั้นต้องทำแบบนี้นะครับคือการยับเก็บคะแนนไม่ใช่เอาหมัดเดียวแล้วจอดไม่ใช่
อ่า อ่าแล้วแล้วที่สำคัญอย่าพิงเชือกนะอย่าติดอย่าคุกวงในกับเขาเดี๋ยวแย่ถูกป่ะครับคุณ
ครับ
ใช่ใช่ใช่อันนี้ถูกต้องเลยฮะเพราะว่าพอถึงจุดหนึ่งอย่างที่เราบอกว่าถ้าเราคิดว่าสามหนึ่งห้าศูนย์ณขณะนี้ไม่น่าหลุดละแต่ถ้าเกิดมันเกิดมีข่าวร้ายจริงๆแล้วหลุดลงไปก็อย่าลืมต้องทิ้งบอมหนีออกด้วยเหมือนกัน
หมอ ครับ อ่าฮะ อ่าเอาง่ายๆคือแยบถอยอย่าอย่าอย่าติดมุม
อ่าครับ
<laughs> อย่าคุกวงในประมาณนั้นนะครับคุณหมอครับ
ใช่ ใช่ครับ
ครับผมเอาละครับวันนี้ขอบพระคุณมากนะครับคุณหมอครับ
ยินดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับนะคุณหมอกฤชรัตน์ หิรัณยศิรินะ แหมก็น่าสนใจว่ากลยุทธ์แยบถอยนะ ติดชึ่งติดชึ่งนะฮะก็คือถ้าเรานึกถึงเวลามวยเนี่ยต่อยแยบเอาคะแนนก่อน
ครับครับ
อ่าเก็บคะแนนไปเรื่อยๆนะฮะอย่า อย่าไปหวังว่าตุ้มเดียวจะได้นะมันมีโอกาสน้อยนะฮะเพราะว่าช่วงนี้ก็อาจเป็นลักษณะของการเก็งกำไรอันนี้คือให้เห็นภาพนะครับแต่จุดที่คุณหมอพูดถึงว่า สามพัน ยากที่จะหลุดนะฮะอันนี้ในแง่ของราคาที่เป็นเหรียญนะ
อ่า ครับ
ในทองคำบ้านเรา ห้าหมื่น ก็มีโอกาสหลุดยากอ่าอันนี้ก็คุณหมอมองไว้ยังไงฮะว่า สามหนึ่งห้าศูนย์ เป็นแนวรับสำคัญนะแล้วก็ ห้าหมื่น บาทเนี่ยในบาททองคำเนี่ยก็ถือว่าเป็นแนวรับใหญ่นะฮะก็เราดูนะฮะคุณชัยมี
นะ ใครมีทองอยู่ในมืออยู่ก็ใจชื้นหน่อย
อ่า อ่าใจชื้นหน่อยนะใจชื้นหน่อยคุณหมอบอกว่าถ้ามีอยู่ที่คุณณัฐชัยถามใช่ไหมฮะ
เออใจชื้นหน่อย ใช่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 ถือไว้ก่อนถือไว้ก่อน
ถือไว้ก่อนนะเพราะมองระยะยาวเนี่ยก็ยังเป็นขาขึ้นอยู่สำหรับในแง่ของราคาทองคำนะครับอันนี้ก็เป็นในมุมของทองคำ